มาดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจอีฮา ไอ้กล่องในตำนานเนี่ยผมบอกแล้วเป็นกล่องที่ผมชอบมากเพราะว่ามันจะมีโอกาส drop ไปเรื่องของ Dragon Lore ค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมนะซึ่งผมเริ่มไปเนี่ยอยู่ที่สองร้อยดอลลาร์นะครับผมนะเล่นแบบเบาๆนะครับ สมมติว่าเรากดแบบไม่ เออไม่เป็นโหมดโจ๊กเกอร์ถ้าโจ๊กเกอร์มันคลิกกับสามร้อยหกเฮ้ยมันถูกจังวะ ปกติมันหกร้อยไม่ใช่เหรอสามร้อยหกนี่ถือว่าถูกนะ อ๋อไม่ใช่หกร้อยหกร้อยถูกแล้วถูกละ ผมหลอนผมหลอนขอโทษด้วย เออถ้าคลิกก็หกร้อยแต่ถ้าหากไม่โจ๊กเกอร์ยี่สิบนะครับซึ่งไม่โจ๊กเกอร์มันมีโอกาสได้แบบของตึงๆอยู่เนี่ยสมมติกดยี่สิบมันก็มีโอกาสได้ตั้งแต่ เอ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์โอ้ยากเอาง่ายยากต้องลองเปิดถึงจะรู้อ่ะลองดูนะลองดูลองดูอ่ะลองทีหนึ่ง ปุ๊บตึงๆหน่อยโอ้ยม่วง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 มากกว่ายี่สิบแน่เลยอันนี้ ยี่สิบสองได้ฟาร์มอยู่ดีกว่า ยี่สิบสองถือว่าได้ฟาร์มอยู่วัยรุ่น เฮ้ยโอ้โหอันนี้ก็กระจอกเลยได้พันแต้มไอสัตว์เอ้ยพันแต้มนี่น้อยโอ้โหถ้าได้ Dragon Lore มาไม่ต้องพูดถึง โอ้โหจบเลยนี้ ยี่สิบเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือยี่เหลือยี่สิบสาม ไปครับโอ้โหมีโอกาสได้ดีรอแต่ไม่ได้อะไรที่ดีกว่ารอเลยได้แต่กระจอกนี่ มาครับ ปึ๊บโอ้โหชีวิต ยี่สิบสามโอเคได้อยู่นะ เอาเปิดอีกรอบเปิดอีกรอบเดี๋ยวเอาไปอัปเกรดกันวัยรุ่น โหดีรอโอ้โห The Push g o n h o ครับผมนะ วัยรุ่นเฮ้ยเฮ้ยเป็นสตรีมโค้ดเฮลเทคได้ปะไม่ได้ ยี่สิบยังไม่ได้อะไรดี โอ้โหพระเจ้า น้ำมันช่วยด้วยน้ำมัน มาช่วยน้ำมันโอ้สิบเก้าได้อยู่น้ำมันช่วยด้วย โอ้โหโคเทคกระจอกนี่หว่าเนี่ย วัยรุ่น เฮ้ยอันนี้ดีวะดีวะเนี่ยสองดอลจบ เหลือร้อยดอลชีวิตกูเฮ้ยเฮ้ยอันนี้แรง สิบห้าไม่แดง กระจอกหมาว่ะวัยรุ่นเออยี่สิบมาอยู่สวยแม่งไม่ขึ้นแม่งไม่ขึ้นมากกว่ายี่สิบเลย ยี่สิบสาม โอ้โหอันนี้ดีอยู่เนี่ยทำเล่นไปนะเออยี่สิบสู้เท่าทุนดีตรงไหน โอ้โหอันนี้ไม่ไหวว่ะสุดท้ายแล้วทำให้หมดละ โอเคเรียบร้อยเอาไปอัพการอธิษฐานครับผมมา วัยรุ่นอ่ะผมกดให้หมดนี่เลยนะนี่กดให้หมดนี่มา อาซิมอฟมาวัยรุ่น พร้อมแล้วขวาเหมือนเดิมครับ เลยครับผมโดนครับ ไม่เป็นไรครับฝากเพิ่มไปครับผมมาเวลาคุณฝากเพิ่มผมแนะนำว่าอย่าลืมใส่โค้ด PDN เพราะ PDN เนี่ยจะทำให้คุณได้เป็นเรื่องของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโค้ด PDN ได้เป็นเรื่องของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยใส่จะได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีนะครับผมโอเคมาครับผม สี่ร้อยสิบ ดอลลาร์เดี๋ยวมาทำการเคสบัตชากันดีกว่านะครับผมโจ๊กเกอร์อันนี้อีเอาอันนี้แบบว่าไม่สักสัก สิบทีแล้วกันสิบทีแบบไม่ต้องโจ๊กเกอร์นะครับมาดูกันว่าดวงดีดวงสวยผมว่าดวงซวยเมื่อกี้มันดวงดีแล้วรอบนี้มากลับมาดวงซวยละกลับมาดวงซวยรอบนี้ รอบนี้กลับมาดวงซวยละเอ้ยผมกดผมกด underdog โอเคถูกละมา มันกลับมาดวงซวยแน่นอนผมมั่นใจเลย มันต้องได้ดีเว้ยบอทอะยังไงต้องโอเคสวยบอทยังไงมันต้องมีโอกาส drop Dragon Lore มากกว่าเราเราไม่มีทางได้ Dragon Lore ผมบอกแค่นี้ เรามาอีกบ้าง ปึ๊บมันต้องมีดบ้างเว้ยต้องให้บอทมีดโอ้โหเราเสือกแรง เออสวยมันมันมีมาอยู่อ๋อเราก็มีมาว่ะเฮีย โอ้โหเรามีมารอบนี้มันไม่มาครับผมเราแซงมันครับ เราต้องน้อยกว่ามันนะครับโอ้โหมันเรามาอีกชีวิต โอ้โหไม่มีมาสักครู่โอ้ยมันมันมาไอเหลืองแรงเฉย เออเรามาเสือกเราเสือกมามันก็มาเหมือนกันเอา ให้มันมีสักเล่มสิไอ้เฮียเออมันมันมาเริ่มมาละ มันมาอีกหนึ่งโอ้โหเราแพ้ เราโดนเราโดนดวงดวงดีเราโดนท่านผู้ชม สองเจ็ดห้าโอ้โหเล่นสองร้อยได้สองเจ็ดห้ารับ battle มาดิ รอบนี้เล่นสัก ยืมแล้วกันยืมเก้าสิบอ่ะรอบนี้ยืมเก้าสิบมาดูว่าว่าฉายไม้เดียวหมดโต๊ะเป็นไง มา ยืมสักกี่กล่องสามกล่องแล้วกันนะอ่ะสามกล่องมา รอบนี้ผมว่ายังไงก็ดวงดีว่ะ มันมาดวงดีอีกรอบกลับมาดวงดีอีกรอบครับผมเหลืออยู่ยี่สิบสองดอล ยี่สิบเอ็ดดอล มาดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจอีฮา มาดิ วู้ ได้สามแปดหนึ่ง หารสหารสกุลมาแทบไม่เหลือเฮียอะไรแดกเลยนะอีเวนสี่ร้อยสองตอนนี้ อีกสักทีสักทีวัดดวงกันแม่งว่าใครจะดวงดีมาสามกล่อง มาวัดใจกันหน่อย ยืมแค่เจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ underdog ดวงซวยชนะแล้วรอบนี้ เราคงไม่ดวงดีแน่ๆเราไม่ดวงดีตลอดเลยผมว่าดวงซวย โอเคเราเสือกเราเสือกมาแล้วก็รอจบเลยชีวิต รอบ้างมารอบ้างมารอบ้าง โอ้โหจบแพ้โดนแดก อ่ะคืนเราไม่ต้องเอาคืนแล้วนะพอนะพักนะท่านผู้ชม ผมว่าพักเถอะ ผมว่าพักเถอะเอาจริง พักจริง ผมว่าพออยากเอาพูดตรงว่าอยากเอาคืนด้วย ผมพักก่อนขอบคุณมากมากที่รับดูจบ อย่าลืมโค้ด PDN สวัสดีครับเพราะว่าโค้ด PDN อ่ะมันจะได้เป็นเรื่องของ giveaway นะครับผม เนี่ยถ้าคุณใส่ PDN ใช่ไหมใส่โค้ด PDN แล้วมันก็จะมีโอกาสได้รับที่ผมแจกไว้ล่าสุดก็นี่ อันนี้ agent ผมแจก agent โอ้มีคนเล่นอยู่นี่หว่าเนี่ยมีคนเข้ามาเร็วมากเลยอ่ะวัยรุ่น คนเล่นเร็วจัดเลย สองดอลลาร์เองโอ้โหวัยรุ่นฝากแค่สองดอลลาร์ก็มีโอกาสได้ agent ตึงๆนะครับ แจก agent เท่ๆไว้ พักพักจริงท่านผู้ชม